วันนี้นะคะเราจะมาบอกขั้นตอนการดูแลผิวหน้าทุกๆวันของคุณนะคะ แน่นอนเลยเราต้องเปิดรูขุมขนของเราเพื่อรับสารอาหารต่างๆนะคะ โดยเฉพาะโสมนานาชนิดที่เรามีนะคะโสมแดงเป็นตัวแรกเลยนะคะ ที่จะช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น SEWA อินซัมเอเซนนะคะ น้ำตบโสมแดงของเรานะ หลังจากล้างหน้าก็คือตบไปทั่วหน้าแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเปิดรูขุมขนสักพักแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พวกฝ้ากระต่างๆนะคะ ที่มาทุกวันค่ะ เพราะว่าเราเจอแดดทุกวันนะคะ เราก็ต้องทำให้มันจางลงทุกวันด้วย SEWA แอมพูโสมดำตัวนี้นะคะ ใช้ทั่วหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องเฉพาะจุดที่มีฝ้านะคะ เพราะว่าหน้าจะได้ขาวเสมอกันไปหมดเลยนะคะ ความขาวกระจ่างใสนะคะ แน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ SEWA Age White Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เป็นโสมขาวแล้วก็เปปไทด์นะคะ เป็นอาหารที่ดีสำหรับผิวมากๆเลยค่ะ